นะเขาก็เลี้ยงเราตลอดนะ ใช่ แล้ววันสำคัญเขาก็เลี้ยงเรานะ วันนี้ใครคิดว่าจะเบิ้ลสามมั่งยกมือดิ โอ้ยมีไหม สามนะ และสี่ล่ะ
ทีนี้พี่คนเดียวนะ
มีไหม
ไม่ยอมยกอ่ะ
สี่มีไหม
นี่
มี
เออ
เดี๋ยวไอ้ผู้ที่ยกสี่แล้ว มันไม่กินครบสี่แล้วมึงโดนตืบ เออ
อันนี้
กิน เอาประมาณนะเว้ยไม่ต้องอัดมากมาย
แตงโมอะไรนะ
ปากออกบูด
น้องอ๋อมแตงโมอะไรนะ
ปากออกบูดได้แต่กินอย่า
ชื่ออะไรนะ
แตงโมอะไร
กินปากออกปาก
แตงโมชื่ออะไรนะ
แตงโมชื่ออะไร นี่ตาหวาน แตงโมชื่ออะไร
จำได้เปล่าไม่แม่ค้าว่าแตงโมอะไร
ตรงนี้นะ
แตงโมอะไร
ฮะ
นะ
จำไม่ได้เหมือนกัน อ้าว เอาละ
วันนี้นะคะเรามีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
วันนี้
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะอย่ากดก่อนอ่ะเพื่ออ่ะอ่ะอ่ะพร้อมนะอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่ะวันนี้เรามีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะเพราะว่ามาจากพี่สุนันทาเนาะพี่สุนันทาจากนอร์เวย์นอร์เวย์นะพี่สุนันทาจากนอร์เวย์คนเดิมอีกแล้ว เลี้ยงเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื่องจากวันนี้วันพ่อนะคะวันสำคัญวันพ่อแห่งชาติเราไม่รู้ใคร
ตักเติมก่อน
เอ่อพวกเอฟ ซี ทุกคนอาจจะ
เดี๋ยวนะ
อวยพรพ่อกันบ้างแล้วนะคะ
นี่มันก็เหลือเกินเหมือนกันนะ
ถ้าคนมีพ่อเราก็ไปอวยพรพ่อกราบเท้ากราบอะไรพ่อนะคะขอพรพ่อถ้าคนไหนเราไม่มีมีพ่อนะคะโอ้แม่ยังไม่ถึงเวลาเลยคุยไม่จบเลย
ทำไมไม่เติมก่อน
แม่แม่เดี๋ยวดิย่ายังคุยไม่จบเลย เราไปกินแล้วเอาเลยไม่อยากคุยไปด้วยไม่ได้
เติมก่อนนะแล้วมาเอา
เฮ้ย เอ่อถ้าเขาไม่มีพ่อนะคะเรามีรูปภาพสามารถที่จะขอพรพ่อได้นะนี่เราจะทำจะมีเส้นเล็กนะอ่าอ่าพี่เจี๊ยบมา
เฮ้ยค่อยๆวางสิกระเด็นใส่หน้าเขาแล้ว
อ่ามีเส้นเล็กนะคะเส้นเล็ก
เรามาทางนี้มา มาทางนี้
อันนั้นแหละอยู่นั่นแหละ
เส้นหมี่สีขาว
มานี่ มาจับชิ้น
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่
จับชิ้น
ก็
เอาแตงโมด้วยแตงโมด้วย
แม่มะลินะคะแม่มะลิ
สมจิตแตงโมเปล่า
เอาไปแล้วหยิบเอง
แทน สุนันทานะคะ
ตาดี
<laughs>
เอาแฟงเอา
ว่า
แตงโม
อ่า อันนี้คือแตงโมนะคะคือแตงโมนะคะวันนี้ป้าย่าก็ขอเป็นตัวแทนให้อาจารย์หมอสัมภาษณ์อยู่เหมือนเดิมนะคะขอขอบคุณที่
เอาแฟง
บายบายแตงโม
ไป
เอาเปล่าไม่เอา
วันพ่อนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองให้สมความปรารถนานะคะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยด้วยเนาะเพื่อนๆ
เออ
พี่น้องเราทุกคนก็ได้เอฟซีกันทุกคนนะเอ่อมามาตรงนี้หน่อย เจี๊ยบนี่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 
วันนี้พี่สุนันทานะครับ
มาดูน้ำซุปกันด้วย
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผู้ป่วยบ้านหมอปลาอ่า นะ
เราทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจ ทำด้วยใจ
อ่า ก๋วยเตี๋ยว
อย่ามอง
อ่าทุกคนขอขอบคุณพี่สุนันทากันหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหคนเป็นร้อย
เอาดังๆหน่อย
ขออีกรอบ
เอา
<laughs> เอาดังๆดังๆแล้ว
เอา ขอขอเสียงขอบคุณพี่สุนันทาดังๆหน่อยครับเอาเปล่า
เออ คนเป็นร้อย
สามรอบสามรอบ
ขอบคุณค่ะ
อีกรอบที่ไม่ดังเลย
นี่นี่
เออนั่นแหละวันนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะใครไม่อิ่มมาเบิ้ลได้บางคนมีสี่ถ้วย
อ่า ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แตงโมนะฮะ
นะสามถ้วยสี่ถ้วยมาเบิ้ลได้
แตงโมโอ้โห
ไม่อั้น
แดงๆฮะ
นะคะไม่อั้น
หวานเจี๊ยบ แตงโมอ่า พี่สุนันทาจากนอร์เวย์นะฮะ
ไปทางนู้น
ค่อยถือน้องอันถือไปเอา
วันนี้ เป็นวันดีครับ
ไปเออให้ชิมน้ำก่อนนะคะ
เป็นวันพ่อ แห่งชาติวันที่ห้าธันวานะ
หยิบช้อนเสร็จแล้วชิมน้ำก่อนเราเราจะได้รู้ว่าเออเราขาดอะไร
โอ้ยชิ้นเดียวชิ้น
แล้วก็
เพราะน้ำซุปเรา
เดียว
เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของพี่สุนันทานะครับ
จะทำรสชาติเข้มข้นมาก ก่อนปรุงนะอย่า
ก็ได้ให้แม่น้องอาร์ม
ใส่ไข่กันอย่างเดียวเลย
มา เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แตงโม
หยิบช้อนแล้วชิมหน่อยเออว่าขาดอะไรเพราะบางคนเราไม่ถึงครึ่งนะเครื่องปรุงอ่ะ
ให้กับผู้ป่วยนะครับ บ้านหมอปลาครับ วันนี้วันที่ห้า
ทำให้เร็วขึ้นนะ เออจะได้รอปรุงอีกชิมก่อนเลย ว่าขาดอะไรแล้วแล้วไปตรงนู้นจะได้เร็วขึ้น
นะฮะก๋วยเตี๋ยวคนละโต๊ะ
เพราะน้ำซุปเราทำเข้มข้นอยู่แล้ว
วันนี้วันที่ห้าน้องออมน้องอิ๋วก็
ให้ชิมก่อน
โรงเรียนปิดนะก็มาด้วยฮะ
ปรุงให้ไว คนรอเป็นร้อย
คนที่สามบะหมี่
กินก๋วยเตี๋ยวไปเลย
คนที่หกอาม่า
ไม่ถูกใจ ใครหยิบช้อนเสร็จแล้วชิมน้ำก่อนเลยนะจะได้ไวขึ้นชิมน้ำเสร็จแล้วเรารู้เออเราขาดอะไรได้เร็วขึ้น นะ ชิมก่อนชิมก่อน
เปียกส่งให้อาลี
ชิมก่อนปรุง
ไอ้
ชิมก่อนปรุงเลย
มีแตงโมด้วยใช่ไหม
อ่าแตงโมคนละชิ้น
อาลี ย่าแจกแตงโมนะ
เออชิมก่อนเลย
ปรุงปรุงเร็วๆนะครับปรุงเร็วๆนะครับคน
ว่าเราขาดอะไรแล้วเราก็ จะได้เร็วขึ้นในการหยิบเครื่องปรุงนะ
รออยู่นะครับ ปรุงเร็วๆนะครับ
บางคนก็ปรุงอย่างเดียวก็ได้เร็วขึ้นชิมก่อน
ทาน
เอาแม่
บนในนี่นะ
ฟังเลย
ใช้ขันนะ
อย่าเอาไปทานข้างนอกนะครับ
ใครไม่อิ่มมาเบิ้ลได้ใครจะกินแห้งบอกหรือมีซีอิ๊วดำใส่ให้
เออส่งให้น้องเขาเออพี่ส่ง
ถ้าใครจะกินแห้งบอกไม่เอาน้ำบอก แล้วก็เอาถ้วยเดิมมาเทใส่ น้ำอ่ะ ใส่ถังแล้วมาเอาแห้งได้แล้วมีซีอิ๊วดำให้ตรงนี้
รอดูเลยครับเชิญรอดูครับ
ใครกินแห้งบอกนะกินน้ำไปแล้วแล้วใครจะมาเบิ้ลต่อกินแห้งบอก
ติ๋วทำไมไม่เข้าสายทางนู้นติ๋วเข้ามานี่แยกวงได้ไง
พี่ชาย
เข้าแถวน่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้โก้ไม่ลงมาผมไปตามมาครับ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
โก้เหรอเดี๋ยวเปียกเอาไปให้มั้ง เปียกไปให้เปล่า อยู่ข้างบน
ผมไม่รู้นะเขาขึ้นไปเปล่า
อะไรนะ
ว่าพี่เปี๊ยกเขาจะขึ้นไปหรือเปล่า
ระวังระวัง เรียกอี
ไปเดี๋ยวเปียกเอาให้กินมั้ง
ครับผม
นี่
มาก็ช้าแล้ว เพราะ
เอออ่านเรา
นี่นะ
ขอบคุณครับด้วยดูสิอ่าน
<laughs>
ชิมก่อนนะจ๊ะชิมก่อนว่าเราขาดอะไรอ่าเดี๋ยวเวลาปรุงหน้าเครื่องปรุงมันได้เร็วขึ้นปรุงให้ไว
เอาให้ตาให้ตาเออ
ปรุงให้ไวเร็วๆร้อนนะลูก
อ่า
ชิมดูก่อนว่าเออเราขาดอะไรจะได้เร็วขึ้นนะ พี่เอ้ยเอาทีละถ้วยไม่ดีกว่าเหรอ เออเอาทีละถ้วยเดี๋ยวก็มาเอาก่อนใหม่ก็ได้นะชิมดูก่อน
เออ
ยังมีฮะแตงโม เดี๋ยวถ่ายอีกครับ
เออ
วางเลย
ได้ลูกคนไหนต่อคิวมาล่ะ
ยาว
พอเสร็จแล้วใครรับช้อนไปแล้วชิมก่อนเลยขาดเหลืออะไรจะได้เร็วขึ้นนะคนอื่นก็ยืดยาว
เชิญครับพี่ชาย
นั่นหยิบเองนะแตงโมอ่ะ
คนอาจจะไม่ปรุงถึงสามเอ่อสี่อย่างหรอก
แตงโมผมไม่เอาออกมา ผมจะเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวเยอะ
ทำให้ไวด้วยอย่าเล่นกันให้ไวคนอื่นรออีกหลายคน
ลืมเอาแตงโม
อ่าแตงโมแตงโมซีก
ให้ไวให้ไว
อ่าแตงโมด้วยแตงโมด้วย
เออ
สองชิ้นหนึ่ง
แล้วก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วตามด้วย
อ้าว
ชิ้น
แตงโมเด้อ
เออขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมไปทิ้งถังให้เรียบร้อย
อืม
นะถ้วยเธอทิ้งถังขยะห้ามวางเรี่ยราดนะ
เยด้วย อันนั้นเย็นสีหยงนะ
แล้วถังขยะมีให้ใส่เลย ทิ้งถังขยะหมดยกเว้นช้อน
เดี๋ยวซี่จดน้ำตาลอ่ะ
ช้อนเก็บล้างด้วยนะช้อนเก็บล้างด้วย
ไม่เอา เอาไหมเอาไหม
แตงโมด้วยแตงโมด้วย
แล้วก็ส่งให้น้อง บินไม่เอาเหรอ
เอาใบเบิ้ลแล้วเหรอ
เฮ้ยเบิ้ลทำไมไม่ต่อแถวนะไบร์ท
เบิ้ลเร็วจัง
ขี้โกงจังเลย
บ่อยบ่อยบ่อย
ได้แตงโมชิ้นเดียวนะ
<laughs> เออ
คนไหนเบิ้ลไปต่อแถวนะ
เออ
แถวแรกยังไม่หมดเลยเบิ้ลแล้ว
เบิ้ลแล้ว
ต่อแถวเลย
<laughs> เมื่อกี้เห็นถือชามไปแป๊บเดียวเบิ้ลแล้ว
เนื่องในโอกาสวันนี้วันพ่อนะครับวัน ที่ห้าธันวา
แป๊บนึงแป๊บนึงเราก็
มานี่เลยมานี่เลย
ตาม
การ์ตูน มานี่เลยข้างหน้าเลยปรุงไปเลย
นะครับพี่สุนันทานะครับอ่า
เออ
เอาใจยากนะเจ้า อันนี้หมดแล้วครับ อันนี้เราหมดไปแล้วครับไก่หนึ่งหม้อนะครับ
การ์ตูนไม่เข้ากรงแถวอ่ะลูกเออให้เข้าไปก่อนได้ไงอ่ะ
เออ
จะพูดให้รักกัน
ตะเกียบไปทำที่นู่นก็ได้ไม่ต้องตรงนี้หรอกตูน
ป้า ป้า
ไม่ปรุงก็อร่อยน้ำน้ำซุป
อ่ะอย่าลืมนะคะ เอฟ ซี จ๋าคนไหน
ปรุงแล้วออกไปเลยไม่ต้องยุ่งกันปรุงแล้วออกไปเลย
เออ เออปรุงเสร็จแล้วออกเลยอ้าวเออ เอฟ ซี คนไหน